<laughs> ไม่มีรถกลับแล้ว อันนี้คือออกมาเดินเล่นเอง อ่ะคุณเพียวสวัสดีครับครับ น้องดีเซลเที่ยวไหนครับน้อง เที่ยวไหนครับน้อง ตอนนี้ดีเซลมาอยู่ญี่ปุ่นครับผมพอดี พวกเทสมันไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องเรียกว่าแก๊งเทสเหรอไม่ค่อยอยากอยู่ด้วยเท่าไหร่ตอนเนี้ยพอดีแบบออกมาเที่ยวคนเดียวดีกว่า รู้สึกว่า ถ้าตาม character แล้วตามบทแล้ว เห็นวันนี้ทุกคนเขาแบบโอ้ยเขามีแบบพูด คนละประโยคสองประโยคออกสื่อเนาะกลางเวทีเนาะเราก็มาพูดออก IG หน่อยละกันก็คนพวกนี้ เราอยู่ด้วยก็ได้ เราไม่อยู่ด้วยก็ได้อะ เราใช้เงินแก้ปัญหาดีกว่า เรามาเที่ยวของเราดีกว่า สบายใจกว่าเยอะ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ได้พูดแล้วขนลุกอะ ทำยังไงให้ดูเหมือนอยู่ไทย คือ มันผิดที่ กูหนึ่งกูเป็นคนไทย หรือผิดที่กล้องกู หรือผิดที่แสง หรือผิดที่สถานที่ หรือผิดที่อะไร อยากชกเฉยเลย เอ้า ทำไมอะเท่ออก อยากรวยแบบดีเซล โอ้โห อันนี้ก็ยากหน่อยนะครับผมพอดี ถ้าอยากรวยอย่างดีเซลเนี่ย ลำดับแรกเลยเนี่ยต้องหาพ่อแม่รวยครับ ต้องหาพ่อแม่รวยก่อนแล้วอันดับสองคือ ต้องสันดานพอๆดีเซล <laughs> ตัวนิสัยแย่พอๆดีเซลด้วยครับ character มากจะบ้า <laughs> เปล่านะเปล่านะ อ๋อ ถ้าเผื่อใครไม่ get เผื่อใครไม่ get วันนี้เพิ่งประกาศซีรีส์เรื่องหนึ่งไปครับผมเป็นหนึ่งใน โปรเจกต์ลับก็คือชื่อว่า Taste ครับผมก็รับผมเป็นดีเซลครับ ก็ฝากติดตามด้วย on ในปี 2025 ซึ่ง จะเป็นเมื่อไหร่ของ 2025 ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ายังไม่เปิดกล้องเลย นะครับ ลอง spoil เฮ้ย เห็นผมเป็นคนยังไงคุณ ผมไม่ได้ spoil หรอกผม spoil ไม่ได้อยู่แล้ว อ๋อ เออ ใช่ แล้วก็เป็นเหตุผลที่ ตัวผมเองตัดผมสั้นด้วย ตอนนั้นที่แบบอยู่ๆเหมือนกับว่าช่วงหนึ่งจะไว้ผมยาวใช่ไหมแล้วผมมันกำลังยาวแล้ว แต่ว่าผลสุดท้ายต้องมาไว้ผมสั้นเนี่ยต้องมาตัดผมสั้นเพราะเนี่ยแหละ character นี้เนี่ยแหละ มัน เป็นเด็กม.ปลายอายุ ประมาณ17-18อยู่ม.5 ม.6มันก็เลยต้องแบบ เอาให้ตัวเองเด็กลงมาหน่อย ก็เลยตัดผมสั้นหน่อย ซึ่งตอนนี้ยาวแล้ว ปีนต้นไม้หน่อยค่ะ อันนี้ผมว่ายากนะคะ ถ้าอยู่ไทยจะไม่ค่อยติดก็จะทำให้ได้เลย แต่ว่าพอดีอยู่ ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็อยู่เมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามนะครับคนที่นี่เขาไม่น่าปีนต้นไม้ แต่ถ้าปีนก็น่าจะโดนจับเลยเนี่ย ข้างหน้าคือมีรถตำรวจอยู่เนี่ย ถ้าปีนน่ะน่าจะคนนี้เขาน่าจะรอจับเลย ผมว่าผมไม่ได้กลับโรงแรมหรอก ครับผม เฮ้ย ออกไปใช้ชีวิตเฉย อ้าว แน่นอนสิคุณพี่ ถึงแม้ที่นี่มันจะเป็นเวลาตีหนึ่ง แต่ถ้าตามเวลาท้องถิ่นประเทศของเรามันคือเวลา5 ทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาที่แน่นอน ผมยังไม่นอน ผมนอนไม่ได้ <laughs> มันยังเร็วเกินไป สัตว์ ออกล่ากลางคืน <laughs> ไม่ใช่ ใช้คำว่าอะไรดี ใช้ชีวิตกลางคืนเราใช้คำว่าออกหากินกลางคืนแล้วมันดูไม่ดี สัตว์ใช้ชีวิตกลางคืนอย่างเรา มันต้องนอนเช้า มันไม่สามารถที่จะมาแบบ you know มานอนตอนแบบ5 ทุ่มมันอะไรแบบนี้มันไม่ได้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  หมาป่า หมาป่างั้นเหรือ คือตอนเนี้ย เห็นคำว่าหมาป่า แล้วอยากทำไอ้นี่มากเลย ไอ้หมาป่าเดียวดายอ่ะ อยากร้องเพลงนั้นมากเลย แต่ว่าไม่กล้า เพราะว่า ไม่ได้อยู่ไทย <laughs> กลัว คนแถวนี้เขาจะตื่นเอา และยิ่ง เป็นช่วงเวลาตีหนึ่งด้วยเดี๋ยวคนแถวนี้เขาจะตกใจเอาว่า เป็นหมาป่า อยู่เป็นหมาป่าเดียวดาย ร้องออกมาเป็นเพลงแล้วมันน่าจะไม่ดี นะครับผม มันน่าจะ ทำให้บ้านเมืองเขาแตกตื่นตกใจ เขาไม่น่าเข้าใจวัฒนธรรมของเรา ว่าหมาป่าเดียวดายมันเป็นอะไร เขาคงถามด้วยว่ามึงเป็นอะไร นะครับ ญี่ปุ่นเอาจริงๆญี่ปุ่น ตอนคืนนี่ ชอบมากเลย อากาศมันดี และเป็นหนึ่งในที่ที่แบบ รู้สึกว่าเดินไลฟ์ได้ เพราะว่าไม่ได้ต้องระแวง ขนาดนั้น ภูวินอยู่ไหนอยู่บนโลกครับ เป็น หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่ามนุษย์ อยู่บน planet ที่เรียกว่า Earth ครับ อยู่ ใน solar system ที่มีพระอาทิตย์ เป็นดวงดาวครับผม พี่ภูวินจะแปลงร่างเหรอไม่ยังไม่แปลงร่างยังไม่แปลงร่าง แปลงไม่ได้ มันไม่น่าดีเท่าไหร่ด้วยถ้าเราแปลงร่าง เดี๋ยวคนอื่นเขาตกใจ เขาจะไม่ get ความเป็นไทย ความเป็นไทยที่เขาแปลว่าอิสระเนาะ ซึ่งเราคนไทยก็ get แหละ แต่ว่าผมว่าคนญี่ปุ่นเขาน่าจะงง เขาน่าจะไม่ get เท่าไหร่ เขาน่าจะตกใจเลยแหละ ดังนั้นผมว่าอย่าเลยดีกว่า เราเก็บความเป็นคนไทยไว้กับตัวเอง ภูวิน lost in Japan? No, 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 no. ไม่ lost ไม่ lost ไม่หลงไม่หลง ผมรู้อยู่ว่าผมอยู่ที่ไหน No, no, no. ไม่ lost ไม่ lost แล้วกูอยู่ที่ไหนวะ จะเดินไปไกลไหม เดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปจนกว่า จะพอใจ เอาจริงๆอ่ะ เหตุผลที่เดินตอนดึกอ่ะ ถ้าหลักๆแล้วอ่ะ เป็นเพราะว่าเดินย่อย <coughs> เวลามาแฟนมิตรต่างประเทศอ่ะ มันจะเสร็จงานประมาณแบบ2-3 ทุ่มใช่ปะ แล้ว3 ทุ่มเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปกินข้าว ทีนี้กินข้าวประมาณ3 ทุ่มครึ่ง4 ทุ่มมันกินข้าวเสร็จ5 ทุ่มครึ่ง แล้วถ้ากลับมา5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนมันจะนอนเลยเนี่ย มันก็ไม่น่าดีเท่าไหร่ มันอิ่ม และมันก็คงอ้วนด้วย ก็เลยจะรู้สึกผิดทุกครั้ง แล้วก็จะออกมาเดิน เพื่อย่อย นั่นแหละเหตุผลหลัก ในการออกมาเดินแบบนี้ แต่ว่าถ้าแบบประเทศไหนที่แบบรู้สึกว่าแบบ อากาศอาจจะร้อนๆหน่อย ก็จะหาแบบหาฟิตเนส ของโรงแรมเดิน แต่ว่า ของที่นี่ไม่ค่อยมี นะครับ Gengo will call you next week. I've been waiting for your call for like 2 weeks, man. เดินยังไงไม่ให้หลง เรามีนวัตกรรมนะครับผม มันเป็นนวัตกรรมที่ดีมากต่อมนุษยชาตินะครับมันเรียกว่า GPS ครับ แล้วก็มี product หนึ่งที่ ใช้ได้ work มากเลย เขาเรียกว่าแผนที่ครับ map ครับ ซึ่งการที่มี GPS กับ map เนี่ย มันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมาก เพียงแค่เปิดแผนที่ และกด ไอ้ตรงสามเหลี่ยมแล้วเราจะเห็นว่าเราอยู่ตรงไหนบนโลกครับ แล้วเราก็ดูแผนที่ แล้วเราก็จะรู้ว่าเราสามารถเดินไปที่ไหนได้ เดินไปที่ไหนไม่ได้ ครับ แต่ว่าถ้า เราไม่มี GPS ไม่เป็นไรครับ เพียงแค่เปิดแผนที่ออกมา แล้วก็ดู ว่ารอบข้างคุณมีอะไร อย่างเช่นนี่ ข้างหน้าผมมันมี Family Mart ดังนั้นการที่มันมี Family Mart ข้างหน้า คุณก็สามารถหา Family Mart ได้บนแผนที่ แล้วเวลาคุณหา Family Mart บนแผนที่ปุ๊บ คุณก็จะรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน นี่ครับคือวิธีการใช้แผนที่นะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่หลงครับ ผมเชื่อว่าคุณจะไม่หลงแน่นอน ถ้าไม่มีเน็ต เปิดแผนที่พี่ เปิดแผนที่ work สุด จริงๆ พรุ่งนี้วันเกิดโฟร์แล้วคุณจะให้อะไรโฟร์ดี จริงไหมเนี่ย ยังไม่รู้ครับ เพราะลืมครับว่าพรุ่งนี้วันเกิดเพื่อน เอาพูดแบบตรงตรงๆเลย ถ้าพูดตรงๆเลยก็คือลืมว่าพรุ่งนี้วันเกิดเพื่อน ก็ ชิบหายละ <laughs> เอาอะไรลบทิ้งลบไลน์ทิ้งลบไลน์ทิ้งไม่เป็นไร เขาไม่รู้หรอก แต่ว่า ของขวัญวันเกิดต้องรีบหาละเอาละ เออ วาวุ่นแล้วเอ้ยไม่วาวุ่นแล้ว ไม่วาวุ่นพี่ไม่วาวุ่นไม่วาวุ่นบ้านะใครวาวุ่น ใครจะไปวาวุ่นอะไรไม่มี เนาะ พรุ่งนี้วันเกิดผมคืออีก50 นาที พูดจริงไหมเนี่ยอีก50 นาทีคือ โอ้ shit ก็ต้องโทรก่อนแหละ <laughs> ก็ต้องโทรไปแฮปก่อนแหละอ่ะ ตั้งไว้ <laughs> ตี 2ไปเคาะห้อง อาการเราออกไม่เปล่านะใครอาการออกบ้านะ ร้องเพลงง้อเพื่อง้อ ไม่ต้องง้อคือ มันยังไม่ถึงวันเกิดเขาไง เราก็แฮปตรงวันเกิดอยู่ดีไงมันไม่ได้เลยวันเกิดไงถ้ามันเลยวันเกิดมันก็อาจจะแบบอุ๊ยอาจจะต้องมีร้องเพลงง้อนิดๆหน่อยๆไงแต่ว่าอันนี้มันยังไม่เลยไงยังไม่ถึงไง เนาะ อุ้ย ภูวินไปไหน ไปที่ที่ ไม่มีปูน ไปที่ที่ปูนไม่อยู่ ไปที่ที่ปูนจะหาไม่เจอ ได้ไหมคำตอบนี้ อยู่เดินเดินเล่นอยู่เดินเล่นอยู่ เดินมา จากโรงแรมนิดนึง เดินมาไม่ได้ไกลมาก ประมาณ 2,000 กิโลนะตอนนี้ เดินมา ข้ามรัสเซียละ ไม่ใช่ข้ามรัสเซียเขาเรียกอะไรเดินมาถึงรัสเซียละ เดินข้ามทะเลไป เดินไปถึงรัสเซียละแล้วก็ตอนนี้ อยู่ตรงกลางทวีป แต่ยังอยู่ฝั่งเอเชียของรัสเซียอยู่นะก็เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งยุโรปอีกสักพัก ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเพื่อนเดี๋ยวคืนนี้เดินกลับโรงแรมทัน พรุ่งนี้เช้าเจอกันที่ VR Forever Day 2 เหมือนเดิมที่ญี่ปุ่น เราเดินทันอยู่แล้วเราเดินได้อยู่แล้ว เดินเก่ง คุณไปเรื่อยตลอด เอาจริงๆว่าแต่ก่อนอะไม่ใช่เป็นคนไปเรื่อย คือแต่ก่อนอะถ้าให้ทำอย่างเงี้ยทำไม่ได้หรอก ไม่มีทางทำได้เลย ทำได้อย่างเงี้ย ที่ทุกวันเป็นอย่างนี้ได้อะเพราะอยู่ GMMTV ผมบอกเลยนะ สังคมมันหล่อหลอม สังคมเนี่ย มันน่ะหล่อหลอมให้เราอะ เป็นคนที่ ไปเรื่อย คือเราอะไม่ได้อยากจะไปเรื่อยหรอก แต่ว่าเนี่ย คือพอมันทำงานตรงนี้เยอะเนี่ย มันก็ไม่รู้จะทำยังไงไง คือคนอื่นมันก็เป็นอย่างนี้กันหมด พอคนอื่นมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องตามน้ำไปด้วย เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เราก็เรียนรู้เราก็ซึมซับมาเรื่อยๆ เนี่ย พอมันมีอะไรเข้ามา คนโยนอะไรเข้ามา คนเล่นอะไรมา เราก็ต้องเล่น เราก็ต้องทำให้เป็น ซึ่งเนี่ยอย่างเมื่อกี้เราก็เล่นให้ตัวเอง เราก็ไม่ได้เล่นให้ตัวเองด้วยมันเผลอพูดเหนอ เราก็ต้องพูดเหนอตามไปเรื่อยๆ ให้คนคิดว่าเราตั้งใจทำเห็นไหมเป็น trick เป็น trick เห็นไหม เป็น trick หนึ่งได้คอนเทนต์สองด้วย ฮันเนี่ย สังคมมันหล่อหลอมผมบอกแล้ว GMMTV มันทำให้ผมเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ เป็นเรื่องที่ดี สงบจังเลยที่นี่ ภูมิสวยจังเลย สวยเหรอ คือยังไม่นอนเหรอ โอ้ my god ไม่มิน คือเธอต้องคิดอีกแบบ เธอต้องคิดว่า ตอนเนี้ย บ้านเรามัน5 ทุ่ม ยังไม่นอนอ่ะ ไม่แปลก อยากไปญี่ปุ่น midterm กันซีนหนูมาก หนูขา หนูเรียนหมอฟันเนาะ หนูเรียนทันตะเนาะ แกต้องเรียนก่อน แกค่อยมาเที่ยวได้